สวัสดีครับมาพบกับช่อง DIY Baysri นะครับ วันนี้ ก็ พามาดูการทำ บายศรีปากชามนะครับ อันนี้จะ ถวายพระในร้านเองนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันพระ ก็ทำบายศรีปากชามเล็กๆนะครับ ตัวบายศรีนะครับก็จะเป็น ช่อใบสีห่อนิ้วใบตองนะครับ แต่ว่า เราไม่ใส่ดอก พุดพลาสติกนะครับ แต่ว่าเราจะเสียบด้วยดอกบานไม่โรยกับดอกรักดอกพุดสีขาวนะครับ ก็จะเป็นช่อใบสีแม่เก้านะครับ สลับกับ ช่อแม่ห้านะครับ อาจจะมองไม่ชัด กลวยก็จะเป็นกลวยติดกลีบ ปากกานะครับทำให้คล้ายขันหมากเบงนะครับ เราทำไหว้พระที่บ้านเองแล้วก็ อยากใช้ดอกพุดสีขาวๆสวยๆนะครับ ตอนนี้ช่างพิธีก็กำลังเสียบดอกไม้อยู่นะครับ เราจะใช้ ลวดเล็กนะครับ ลวดเล็กนำมาตัดแล้วก็เสียบดอกบานไม่โรย แล้วก็ดอกรัก ตามด้วยดอกพุดตรงปลายนะครับ ปักออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ปลายนิ้วใบสีก็จะออกแบบ ฟูๆสวยๆสีขาวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่อแม่เก้านะครับ ตรงกลางก็จะเป็นช่อแม่ห้านะครับ จากรอบนี้มีดอกบานไม่โรยสีขาวเยอะก็เลย ใส่บานไม่โรยสีขาว ถ้าเพื่อนๆมีแบบว่าโทนสี ม่วงหรือสีชมพูก็สามารถ นำมาปรับเปลี่ยนได้นะครับ พานอันนี้จะใช้เป็นพานขันโตกอันเล็กนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับผมก็จะมาเตรียมดอกบัวนะครับพับดอกบัวเพื่อที่จะ ทำเป็นพานดอกบัวถวายพระเหมือนกันนะครับ ดอกที่ แบบว่าสีน้ำตาลหน่อยก็จะเด็ดออกนะครับกลีบไม่ใช่ดอก ก็เหลือแต่แบบว่าโทนตรงกลางๆที่เป็น กลีบสีเขียวอ่อนสวยๆนะครับเราก็พับ อันนี้เราไม่ได้ว่าพับลายยากนะครับแค่พับ ดันลงไปครึ่งกลีบนะครับ แบบนี้แล้วก็ วนลงไปนะครับ พับ ครึ่ง กลีบดอกแล้วก็ดันลงไป ค่อยๆวนพับทีละกลีบนะครับ ถ้าจะพับลายอื่นก็ได้นะครับตามสะดวก เราก็จะเริ่มเห็นตรงใจกลางมันแล้ว แล้วก็พับลงด้วย ดอกบัว ฉัตรก็จะพับ ง่ายหน่อยนะครับ จะเห็นกลีบสีขาว ข้างในตรงกลางนะครับ จนจะถึงชั้นที่เป็นเกสรนะครับ พับแล้วก็ดันลงไป พับอันนี้ แล้วก็ดันลงไปนะครับ นี่เราก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ จุ่มน้ำ เอาดอกไปจุ่มน้ำนิดนึง เพื่อให้ดอก สวยสดชื่นนะครับ แช่น้ำไว้ก่อนพับไว้เยอะๆแล้วค่อยมาปักทีหลัง อันนี้ก็มาถึงตอนในการปักนะครับ จะเป็นพานพลาสติกนะครับ แล้วก็ใส่โอเอซิสเพื่อที่จะปักง่ายนะครับ แล้วก็นำดอกบัวที่เราทำไว้มาตัด ก้านออกบางส่วน แล้วก็ใช้ไม้ดัน เสียบเข้าไปนะครับ ตัดออกนิดนึง แล้วก็ปักให้ ดอกบัว อยู่ตรงขอบพานพอดีนะครับ เราเปลี่ยนมาใช้ไม้จิ้มฟันดีกว่าเผื่อ จะปักง่าย เป็นไม้จิ้มฟันนะครับ แล้วก็ ปักลงไป ให้ดอกชิดกันประมาณนี้ อันนี้ดอกจะใหญ่กว่าเขานิดนึงนะครับ แล้วก็ปักลงไป ใช้ไม้จิ้มฟันก็จะสามารถทำให้เรา ปักลงไปได้ง่ายนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเลือกดอกใหญ่ๆ ที่ทำพานดอกบัวเราไม่จำเป็นต้องใช้พานใหญ่มากนะครับ เพราะว่า ดอกบัวก็มีความใหญ่อยู่แล้ว เราก็ใช้พานเล็กๆนำมาทำก็ได้นะครับ ชั้นที่2นะครับ เราก็ปัก นี่ดอก จะเล็กลงหน่อยนิดนึง นะครับ ปักลงไปเรียง ชั้นที่2นี้คือจะอยู่ด้านในเข้ามาอีกนิดนึง เพื่อให้เป็นทรงพุ่มนะครับ ดอกนี้จะใหญ่หน่อยนะครับ ก็เลยชั้นที่2นี่ก็คือใส่ได้4ดอกนะครับ เดี๋ยวชั้นบนจะหาดอก เล็กๆอีก ชั้นที่3เราจะใส่ดอก กลางๆนะครับ นี่ประมาณ4ดอกเหมือนกัน อาจจะ ไม่ค่อยเป็นทรงพุ่มเท่าไหร่นะครับ ก็ข้างบนก็ใส่เป็นดอกบัวตูมสัก1ดอกก็ได้นะครับ ถ้ามีดอกบัวเล็กๆก็ นำมา ปักเพิ่มได้นะครับ ก็จะได้เป็นพาน ดอกบัวนะครับ ที่พร้อมจะ ไหว้พระ อาจจะไม่เป็นทรงพุ่มเท่าไหร่ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ บายศรีแล้วก็พานดอกบัวที่เราจะ ไหว้พระวันนี้นะครับ แล้วก็ ผมก็จะมีพาน เป็น วางขันห้านะครับ ปกติก็จะ ไหว้ พระด้วยนะครับ แล้วก็จะมีปกติที่ร้านก็คือจะใส่เงิน 12 บาทด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเครื่อง เขาเรียกว่าเครื่องที่จะ สำหรับไหว้พระของที่ร้านนะครับ ถ้า เพื่อนๆ อยากทำก็สามารถปรับได้นะครับ ตาม วัสดุอุปกรณ์ที่ เพื่อนๆจะหาได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ จบคลิปเพียงแค่นี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมในช่อง DIY Baysri นะครับ สวัสดีครับ